โอ้พี่น้องวังหันนะครับเหตุการณ์บ่คาดฝันนะครับผม
หลังว่าไง
ฝนจาดลงมานะครับ นี่ตอนนี้กะ สถานการณ์กับปกติแหละครับ พี่น้องเขากะ กลางห่มกลางนี่นะครับ ผมนี่เบิ้ง ฝนมันมาเล่นไฟซื่อๆครับ นี่ฝนมันมาเล่นไฟซื่อๆตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับผม
เช็คเลยเช็คเลย เช็คตัวไหนที่อันตรายเช็คได้เลย
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับกับบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง
เจ้าของรถทะเบียน 8กพ3660นะอีกคันหนึ่งนะครับเลื่อนรถด้วยนะ 8 กพ 3660 ครับ
เนี่ยเบิ้งพี่น้องพี่น้อง มันมา เล่นฝนซื่อดอกครับ คนเฮ็ดให้คน แตกตื่นเบิด
เอาบานๆแล้วเนาะ
จาด
ทุกผู้ละ
ฝนมาจาดคราวหนึงนะพี่น้อง
ตอนนี้น้องๆเราเริ่มทยอยขึ้นมาลูกมา
พี่โอ้
ให้เร็วลูกมาให้เร็วครับศิลปินท่านต่อไป
เจอแล้วครับเจอ JO1 ของเขาแล้วนะครับ
ครับผมศิลปิน
สวัสดีครับผม
อยู่ในช่วง
นี
เนาะ
่
ว่าไงพี่โอเคไหมนั่นน่ะ
ไปไหน อ๋อ
เป็น FC ของ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวไป
เจ้าของรถทะเบียน 7885 ครับขยับรถด้วยเนาะ
นะพี่น้องนี่ มาแล้วครับมาแล้ว
ขอบคุณนะครับ คันเฮาสิเล่นก็คือพัมลงมา เอาคันตกซ้ำนี่พี่น้องอยู่ได้บ่ <laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
ถึงฝนสิตกนะครับพี่น้องกับบ่หนี
ยอมอยู่ได้ ศิลปินเราว่าไง
ลาพาจากนะครับ ผมกะ
มาลูกเตรียมตัวเลย standby
อยู่กันพุ่นละหมอลำบ่เลิก
เหลืออีก2 คืน
คนเบิ่งกะบ่หนีหายเนาะพี่น้องเนาะ
เอานะเฮ้ยใช่เหรอมันแรงอยู่นะ
เอารถครับ
มือใดมือนั่นเนาะ มาหมิวเฮากังขันหอมมาโหลดลูก กังขันหอมมาโหลด ใส่ชั่วๆโหลดมันเบื่อนอีดีตีฝนเนี่ย มา เอาลูกไปคือบ่ได้กังหอม คันบ่ทันได้เอาแดนเซอร์เฮาก็เอาแต่เฮาก่อนก็ได้
เอ๊ะมันนี่
มันเป็นยังไงแท้ คือสิมักม่วนคักแต่ไปสิม่วนก็กันเลยนี่
พี่น้องเอ้ย เบิ่งโฮมกับ นางเอกมิวไหม
ข่อยเห็นคนมังย่องนี่ เด็กน้อยย่องให้ข่อยก็ให้เด้อข่อย
มือนี้ พ่อแม่พี่น้องหนาเวทีวันนี้ลูกสาวหลามอยู่ในสนามห้อนกับสิวันนี้คือกันนะพี่น้องเด้อ โยผู้สาวโย ลาช่างว่าเปิดหา ละช่างว่าเปิดทาง มันโอ้เอาทางสิไป
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ
ละพี่ชายคนคอย
ฝนบ่หนีหมอลำกับบ่เลิกนะพี่น้องด้วยสปิริตนะครับของ
จอยตายละเด้พี่ หลักพันบอกใจแล้วเป็นอย่างน้อจังมาลำไอ้เป็นน้ำแต่น้ำอายน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า
ศิลปินนะครับ หมิว รัชดาพรนะครับ สาวหมอลำแห่งเมืองนาคานะครับผม
หลักพันว่าจริงอย่ามาเอาให้เป็นเขา
โอ้ มวน
ว่าทาง
มวนทั้งหมอลำมวนทั้งฝนพี่น้อง
และตั้งใจว่า หรือว่ามา แค่ลวงหลอกเชื่อ สู้ค่ะผู้สาวสู้ค่ะ
บ่แม่นว่าฝนหยุดนะพี่น้องฝนยังอยู่อยู่พี่น้องเบิ้งไฟไอ้เบิ้งฝนมาเล่นไฟ
โอ้ยได้ใช้เดี๋ยวเบิ่งฟ้าไม่ทักไปตังเดี๋ยวเบิ่งฟ้าไม่ทักไปตังคิดแต่น้ำพักนั้นบ่เคยอะไรของเพียงคนปากเตียงใจเตียงเบานานเป้าคำชาละมาวันปัดอ่อยเที่ยวปัดต่อยมาอ่อยละมาหลังเที่ยวปัดต่อยมาอ่อยละมาหลังคิดถึงคำไอ้เบาไปแล้วอาสมควรแล้วเสียงตึมตึมคนละสาวแถวเดี๋ยวเบิ่งแนวสายตาพาวนคนไทยคนจะโทรมาทางไทยคนไทยคนจะโทรมาทางไทยแต่เดี๋ยวนี้ที่จองไปแล้วก็
สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องครับ ตลาดมารวย หลังเคหะบางพีนะครับ
สัญญาคงเป็นแค่คำตาเสบอกมารักเสบอกมา
สุดยอดแท้ๆครับ บ่ว่าฝนสิตกหำ
ลา ยังจำทุกคำที่บอก
ตกพับตก
มาหลอกหลอกให้ตา
แห้งตกคอย
บอกว่า
พี่น้องกับว่า
เป็นเพียงหลอกให้ลงเพียงจะของชา
หนี บ่ทิ้งบ่ป๋าหมอลำเนาะ หมอลำกะ
เป็นคำ
บ่ทิ้งบ่ป๋าพี่น้องคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทาเปลี่ยนการบอกลาน้ำตาเด็กกินแทนคำน้ำตาคงไม่เคยกินแทนคำน้ำตาคงไม่เคยประเด็นแต่กันก็มาไม่เคยสั่งแค่บางจะได้หักมาดีรอเป็นวิธีบอกลาบอกอาใจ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 สักอะไรลืมส่งใจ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 สักอะไรลืมส่งหรือไปลงทุนยอมจะลืมของที่ ขอบคุณค่ะ ใจลอยไปเอาใจลงหัวลงพันทวนบอกข่าวคนไกลเอามาไกลเคยว่าหาไม่ได้มึงสัญญาไว้มาอะไรแต่บ่อาจบ่สนใจแต่บ่อาจบ่สนใจดอกไม้น้องสองใจคนเดียวจบเลยละคนพูดทางทางขามาหุ่นรวยคนพูดทางทางขามาหุ่นรวยพอคนรวยบ่ยอมจะเล่นดอกบุกพอแต่มีจนมาลาหรือว่าแกงกันน้องมีคนหรือว่าแกงกันน้องมีคนไกลไปสำรำแต่ใจบ่มาพอ มาเอาผิดทาง น้องมาพอ เอารอบขออนุญาต จัดตามคำขอนะคะ หมอพิเศษสำหรับคนบางผัวเขา ขอเสียงคนชอบผัวเขาหน่อย
เอาแปลก ฝนตกแต่ฝั่งพู้น ฝั่งนี้ฝนบ่ตกเสย อ้าว
มา อ่อนซ่อนพี่น้องทั้งฝั่งนี้ พี่น้องจากไกลจากไกล
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอด ส่งเข้าสู่อีกหนึ่งการแสดง นำผู้เกียรติเข้าสู่
พี่น้องครับ กับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข ความเจริญ บ่เจ็บ บ่ไข้เด้อครับผม ด้วยความฮักความแพง ฝากติดตามช่องเสี่ยเอ JO1 Official นำเด้อครับ กราบสวัสดีครับ